สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ มื้อนี้มาเบิงนะครับควายงามเมืองกาฬสินธุ์คือเก่า อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับเป็นบล็อกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ นะครับซึ่งพี่น้องเคยเห็นในสนามประกวดแล้วก็เคยเห็นหลายโตแล้ว ตอนนี้มีแตะบล็อกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้นะครับพี่น้องอยู่ในคอกก่อนอื่นทักทายคุณแม่ก่อนสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังครับ
ชื่อแม่ประนอมค่ะ
ประนอมฟาร์มเนาะ
จ้า
ควายงามเมืองกาฬสินธุ์เฮา แม่บ้านตำบลอำเภอครับ
ตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะถนนดงปอ
อยู่บ้านดงปอ
ถนนดงปอ
ถนนดงปอเลย
ค่ะเขตเทศบาล
เบอร์โทรศัพท์แม่
084-208-9659
นี่เบอร์ตรงเลยนะแม่เนาะ
จ้า
เอาเบอร์ตรงเบอร์ไลน์เบอร์หยังโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ว้าวตัวนี้เลยตัวแรกนี่ก็เป็นลูกตัวใดแม่
ลูกเบิ้มพันล้านจ้ะ
โอ้แม่สาวบ่
แม่สาวค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ปะเนี่ยนี่
อายุผสมลูกแรกค่ะผสมได้2 เดือนกว่า
ผสมตัวไหนครับ
มหาเทพค่ะ
โอ้โคมโต
โค้มตัว
ของดาบเปียก พี่น้องครับพูดล่ะ เปลือกตมเบื้องเงาหางในบักไงเลยพูดล่ะ ปาดโถ ตัวนี้ท้อง นะครับโค้มโตของดาบเปียกไปได้จักเดือนแล้วแม่
ประมาณ2 เดือนกว่าจ้ะ
2 เดือนกว่าๆยังบ่ทันตรวจ
บ่ได้ตรวจท้อง
บัดนี้ราคาแม่มีราคาบ่นี่
ราคากะเท่าไหร่
มองเฮาสิเอาไหมเว้าให้พี่น้องต่อรองได้ราคาเท่าใด
อัน15พุ่นละค่ะ
15 15เนี่ยเฮาต่อได้
15 ต่อรองได้จ้ะ
เนาะเป็นราคาที่ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ150,000นะครับเบิ่ง145ผมวัดว่าหันห้วยแม่สาวทองแรก ท้องมหาเทพโค้มโตเบิ่งหางพุ่นล่ะ โตเรานี่เป็นลูกเบิ่ม
แม่นจ้ะลูกเบิ้ม
อ้าวพี่น้องยังทักเข้ามามักตัวไหนสนใจยังทักคุณแม่เอาแล้วไว้แม่ไปเบิ่งตัวต่อไปแม่ พูดล่ะป๊าดพี่น้องครับตาสะอ่อนบ่พูดล่ะ ลูกเบิ่ม หนาคักปึกเลยนะครับคุณ มาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวต่อไปบาดนี้ป๊าด แม่นี่กับพ่อแม่นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกล้วยยักษ์บาด มาเบิ่งกล้วยยักษ์กล้วยใหญ่พูดล่ะพูดล่ะ ปาดโธตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วแม่
อันได้ตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ระหว่างทับวะ
อันท้องว่างค่ะ
ท้องว่างเพิ่งแยกลูกออกเนาะ สูงหลายปานใดแม่
148
148ปาดโธเบิ่งพูดล่ะไทย พูดล่ะ พูดล่ะ ใส่ซื้อแล้วว่าจังไดแม่
ซื้อว่าหยังเนาะ
ก็มีซื้อบ่นี่
มีอยู่แต่ว่า
จำบ่ได้
จำบ่ได้
มีแต่เลี้ยงไปเรื่อยๆ สูง148พูดล่ะเบิ่ง โอ้โหดำปึดเอกลักษณ์หน้าเขาพูดล่ะแข้งขา สวมคอแข้งคอขาครบเบิดเลยบังเขาเปิดงามพุ่นล่ะ หางบ่ดอกขาบ่เสียนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะรับประกัน
นี่ประกันตำหนิครับตัวนี้
ตำนี้
เปิดหลายปานใดแม่
15จ้ะ
150,000
ค่ะต่อรองได้
โอ้ราคาต่อรองได้พี่น้องเอ้ยคุยราคาเงิน 3-4 แสนสมัยตะกี้ นี่พูดล่ะ ตอนนี้เหลืออยู่แสน <laughs> หน่อยๆเพิ่งเอา งาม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 ครับพี่น้องครับเอา เบิ้งตัวต่อไปแม่บานี่เบิ้งตัวต่อไป มาพี่น้องครับมาเบิ้งอีกแม่หนึ่งบาทนี่นี่กับแม่กลางคือกันบาทนี่โอ้ยเบิ้ง หน้าเขาคุยแม่แต่ละตัวยะหันหน้ามากันได้ไหม
ลูกเพิ่นแม่เพิ่นเป็นลูกพญาหงส์
พูดล่ะ ตัวเรานี่เป็นลูกเป็นตัวเล็กกว่าครับ
พญาหงส์
ลูกพญาหงส์ครับพี่น้องครับพูดล่ะ
ให้ลูกงาม
ให้ลูกงามขนาดคุยแม่นี่ผมเคยเห็นลูกแล้วนะครับนี่ ให้ลูกงามงาม
ลูกเราวันสนเข้าได้100,000นะตัวนี้
ตอนนี้โค้มตัววะ
ค้มตู่จ้ะ
โค้มตัวได้บาดนี่
ไอเทพบุตรจ้ะ
เอาเพิ่นนี่เอาเทพบุตรเนาะบาดนี้เนาะ เทพบุตรโค้มตัวสดๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเนี่ยป๊าด มีแต่เทพบุตรกับมหาเทพคอกนี่เบิ่งเอาเลยพุ่นล่ะ143นี่ประกัน นาเขานี่สุดยอดตำหนิบ่มีจักหม่องราคาเปิดแม่
บ่มีจ้ะ 70จ้ะ
70,000
จ้ะ
มึงพี่น้องครับกล้วยตะกี้120,000เหลืออยู่ 70,000
โอ้ซื้อ150,000 150,000 160,000
<laughs> เอา พี่น้องสนใจยังทักเข้ามานะครับขายตามสภาพเอาผมจะใส่เบอร์คุณแม่ไว้แต่ท้ายรายการนะครับคุณเบิ้งต่อไปเฮาบาทนี้ มาบาทนี้มาเบิ้งตัวนี้บาทนี้แม่นี่ก็เป็นแม่สาวบาทนี้โอ้ยบอกไงขนาดเลย กูล่ะเห็นบ่ เอาจานผ่านแม่นี่ป๊าดโอ้คุณ กูล่ะเบิ่งนะเบิ่งท้ายบาท กูล่ะ โอ้ย ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนแม่
ลูกเบิ่มพันล้านนะ
ตัวนี้ฝังชิปเลยบ่
แม่นจะฟังชีพเลย
ได้มาจากฟาร์มไงเพิ่น
แม่นค่ะ
อ๋อสมัยตะกี้แพงพี่น้องครับ ในยิกเดือนเพื่อตัวนี้แม่รู้จักว่าอายุ
บ่ว่าเกือบ20 เดือนนะบ่
เกือบ 20แล้วแมันบ่เขาให้ใบมานำบ่
จ้ะ ให้มาจ้ะ
ให้ใบฝังชิปมาเรียบร้อย เป็นลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
มึงเนี่ยกูล่ะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งสีป๊าด เบิ่งหางเป็นพวงพวงเบิ่งเงาหาง ราคาแม่ราคาเปิด
ราคาขีดหนึ่งจ้ะ
ขีดหนึ่ง
จ้ะ
มันต่อได้ยังไงวะ
ต่อได้จ้ะ
เอาแม่สาว ที่เขาประมาณ20 เดือนพวกตัวนี้ฝังชิป เรียบร้อยเอกสารใบหลอดครบเบิดปุ่น ปุ่นเบิ่งเงาหางเบิ่งเงาหาง ผมมีตำหนิจักหม่องเอาลุงเราไปแม่เอาแล้วก็ห่ม นี่ราคาเปิดขีดหนึ่งพุ่นล่ะปาดโอ้ เกินคุ้ยแล้ว
ช่วงนี้ควายมันบ่สมบูรณ์
พูดละบาทนี่ป๊าดเบิ่งแม่นี่บาทนี่แม่นี่เป็นลูกตัวไหนแม่บาทนี่
อันลูกเทพบุตรจ้ะ
ลูกเทพบุตรครับตัวนี้ครับอีกหนึ่งโตครับอายุไล่ๆกันบ่กับแม่ว่างัน
อายุ เท่ากันกับตัวนั้นจ้ะ
โอ้17 เดือนเนาะ17 18 เดือนนะแม่เนาะ
จ้ะ
พูดล่ะพูดล่ะ อ๋อลูกเทพบุตรของดาบเปียกตัวนี้นะครับเป็นจังไหนบาทนี่เบิ่งเอาเบิ่งซอยนะพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขา พูดล่ะ อ๋อ <laughs> เงาหางกับพ่อเงาหางเอา พุ่น นี่บ่หันทับนะแม่เนาะ
แม่น
นี่อายุกันไล่ๆกัน
ควายน้อยอยู่
ตัวนี้เปิดหลายไปได้แม่
60
60,000
จ้ะ
ต่อรองไหนบ่
60,000ก็ได้นิดหน่อยจ้ะตัวนี้
นิดหน่อยเนาะเอาตัวนี้ถือกว่าตัวนั้นพี่น้องเพราะว่าตัวนี้เป็นลูกเทพบุตรก็ได้ฝังชิปแต่ว่าตัวนี้เป็นโค้มโต
จ้ะ
นี่โค้มโต
โค้มโตจ้ะตัวนี้
สวย สวย
นี่ใบเกิดใบยังเรียบร้อย
นี่ นี่นี่เอา สุดท้ายแม่สุดท้ายบอกเบอร์นะแม่บอกเบอร์อีกนะ
084-2089659
นี่ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะครับแม่ประนอมคุ้ยงามนะครับ ถนนดงปอเด้อติดต่อสอบถามมาต่อรองราคาได้เลยนะครับพี่น้องครับพุ่นโอ้ยเบิ่งเบิ่ง งามครับบ่พี่น้อง เบิ่งแน่บาทดิเบิ่งซอยข่อยแน่บาทนี่เบิ่งตัวนี้แน่บาทนี่เบิ่งเขา อ๋อ ได้ลูกจักตัวเหรอแม่คุ้ยตัวนี้
ได้ตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ตัวหนึ่งป้า
ลูกงาม
เออ มันสูงหลายไปได้แล้วแม่นี่
152 52 53นี่แหละจ้ะ
อาทิตย์ ป้า <laughs> อยากไง อยากไงเบิ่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 ง ป๊อดพี่น้องเอ้ยตั้งมอท่านเกิดท่านสมัยเงินล้านเนี่ยอีลาเอ้ยกูล่ะ เบิ่ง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 หางเบิ่งท้ายกูล่ะ โค้มตัวแล้วบ่แม่
ค้มโตจ้ะ
ได้ยักเดือนแล้ว
ได้2 เดือนกว่า
โค้มเทพบุตรคือเก่า
ไอ้มหาเทพ
โอ้ ตัวนี้ใส่ลูกเนาะ
แม่น่ะ
เจ้ามหาเทพ ราชาเขาหุ่นมึง
โคมโต
จักบาทตัวนี้จักบาท
2 ขีดค่ะ
โอ้ยมึงพี่น้องครับราคา2 ขีด152ประกัน เด้อประกันจะ150ไปแต่ว่ามันวัดบางหันผมวัด153นี่มาเลย ตำนี้ผมมีแจ็คหม่องเราซื้อมาแม่หยัง
โอ้จือบ่ได้มันหลาย
หลายตัวหลายชื่อบ่ได้เบิ่ง
คักโพด มีใบอันนี้ใบผสมอันตั้งซื้ออยู่
นี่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 
เออดาวเรื่องบ่แม่ดาวเรื่อง
แม่ดาวเรื่องป้า
หลายหลายก็ได้จือ
โอ้ยสะอ่อนพี่